สุดเซอร์ไพรส์พระเอกกล้ามโตอาร์ต พศุตม์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานแล้ว คบหาดูใจกันมานานจนกระทั่งล่าสุดในวันนี้ 9 ธันวาคมมีข่าวดีแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักอาร์ต พศุตม์และแฟนสาวนอกวงการ ปุ้ย พัชรินทร์ หลังจากทั้งคู่นั้นควงแขนไปพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศญี่ปุ่น หนุ่มอาร์ตนั้นได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานแล้ว โดยทางด้านปุ้ยได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยวินาทีถูกขอแต่งงาน ภาพคู่ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อ พร้อมแคปชั่นระบุว่า "Just say yes to forever" ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดี บรรยากาศเรียบง่ายอบอุ่น น่าประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะ ยังไงร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ